ใจยอมแพ้ให้เธอเขียนโดยพิมฟ้าพันดิน โอ๊ยพ่อ แค่งานที่ทำ เพื่อนที่คบ งานอดิเรก สถานที่ที่อยากเที่ยว เจ้าเต่าทอง ดูแลพ่อ ชีวิตของดาก็เต็มอิ่มแล้วค่ะ ไม่ต้องหาคู่มาเพิ่มเติมก็ได้ ชลดาไม่ได้มองหน้าพ่อของเธอขณะที่พูด แต่กลับใช้มือหนึ่งคว้าขนมปังอบเนยเข้าปาก ส่วนอีกมือเลื่อนไถหน้าจอโทรศัพท์ ไม่ใช่เพราะไม่สนใจคนที่พูดอยู่ตรงหน้า แต่เพราะไม่อยากเห็นสายตาของพ่อที่มองมายังที่เธอ พ่ออยากให้แกเป็นฝั่งเป็นฝา จะได้สบายใจ ถ้าเกิดพ่อเป็นอะไรไปก็ยังอุ่นใจได้ว่าแกมีคนที่ดีคอยดูแล วาลิศยังคงหว่านล้อมลูกสาวคนเดียวของเขาต่อ พ่อพูดแบบนี้อีกแล้วนะคะ พ่อต้องอยู่กับดาอีกนานค่ะ แล้วสมัยเนี้ยอยู่เป็นโสดดีกว่ามีคู่อีก ไม่ต้องมากังวลเรื่องนอกใจ ไม่ต้องมาทะเลาะกันเรื่องความต้องการที่ไม่ตรงกัน อื่นๆอีกสารพัด อยู่คนเดียวเราก็แพลนชีวิตยาวไปถึงเกษียณได้นะคะ เงินเก็บก็มีหลายรูปแบบ จองบ้านพักคนชราดีๆสักที่ สบายมากค่ะพ่อ ชลดา พ่อจะนัดลูกชายเพื่อนพ่อให้รู้จัก ห้ามปฏิเสธเด็ดขาด วาลิศเริ่มหงุดหงิดและไม่อยากทะเลาะด้วย เพราะคิดว่ายังไงลูกสาวจอมดื้อของเขาคงไม่ยอม เลยตัดบทใช้วิธีบังคับแทน ในวันถัดมาชลดาจำใจต้องไปงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของนภาเพื่อนสนิทของพ่อตามคำสั่ง ซึ่งเป็นงานที่วาลิศหมายปองจะแนะนำเธอให้รู้จักกับก้องฟ้า และก้องฟ้าคนที่พ่อการันตีว่าดีนักดีหนา ปรากฏตัวในชุดสูทเรียบหรู บุคลิกของเขาดูสง่างาม ผมสั้นสะอาดตา และท่าทางที่มั่นใจในตัวเอง ทำให้เขาโดดเด่นในงานวันนั้น วาลิศมองดูสถานการณ์ด้วยความพอใจ ขณะที่ชลดากลับรู้สึกอึดอัดใจแทน พ่อดาอยากกลับบ้านแล้วค่ะ ดาง่วง มาง่วงอะไรตอนนี้ มากับพ่อนี่ วาลิศจับมือของชลดาแล้วพาเดินตรงไปที่ก้องฟ้า สวัสดีครับคุณลุง ผมว่ากำลังจะเดินไปทักทายพอดี เออ นี่ลูกสาวลุงชื่อชลดา อายุไล่เลี่ยกัน ห่างกัน2 ปีเห็นจะได้ วาลิศดันหลังของชลดาให้เขยิบไปใกล้ๆก้องฟ้า สวัสดีค่ะ ชลดารีบพูดสวัสดีแล้วรีบหันหลังกลับ จะรีบไปไหนล่ะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆบ้าน ลุงวาลิศจะได้ไปคุยกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน วาลิศยิ้มชอบใจที่ก้องฟ้ารู้ใจของเขา ลุงฝากด้วยนะ ครับผม ชลดามองก้องฟ้าตาขวาง คิดว่าเขากะล่อนและขี้ประจบ นี่น่ะเหรอคนดีของพ่อ บ่นอะไรครับ บ่นว่าอยากกินเมลอนค่ะ พอดีวันนี้ไม่มีที่งาน แต่ถ้าคุณอยากกินจริงๆเดี๋ยวผมโทรสั่งให้ได้นะครับ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันเมื่อย ฉันจะไปนั่งตรงนู้น คุณเองก็ตามสบายเถอะ ผมไปด้วยครับ ลุงบอกว่าคุณเป็นสัตวแพทย์เหรอครับ ฉันเป็นหมอฟันค่ะ อ้าว ทำไมแม่กับลุงวาลิศบอกว่าคุณเป็นสัตวแพทย์ ก้องฟ้าอมยิ้มถามต่อ ความจริงฉันเป็นตำรวจสายลับ แต่ไม่มีใครรู้ เขารู้ดีและเข้าใจว่ากำลังถูกเธอกวนประสาท ผมชอบคุณนะ อะไรของคุณเนี่ยอยู่ดีๆก็มาพูดดื้อๆแบบนี้ ผมจะตอบตกลงเรื่องงานแต่งของพวกเรา อย่านะ ห้ามเด็ดขาด เป็นอะไรของคุณ เราเพิ่งเจอกันวันแรก ไม่รู้เรื่องอะไรของกันและกันเลย แล้วคุณไม่มีคนที่คบอยู่ด้วยหรือไง แต่ผมรู้จักคุณดีมากกว่าที่คุณคิดอีกนะครับ เขายิ้มออกมาอย่างภูมิใจ ฉันไม่แต่ง ฉันจะไม่ยอมถูกคลุมถุงชนหรอก แล้วฉันก็ไม่ได้ชอบคุณด้วย วันนี้ยังไม่ชอบ แต่วันหน้าคุณตกหลุมรักผมแน่นอนครับ ชลดาถอนหายใจคิดว่าเขานิสัยคล้ายพ่ออยู่เหมือนกัน หลายชั่วโมงที่อยู่ในงานเลี้ยง ก้องฟ้าอยู่ดูแล take care ชลดาไม่ห่างไปไหนเลย ลูกคิดว่าก้องฟ้าเป็นคนยังไง กล้า มั่นใจเกินเบอร์ เอาใจเก่ง แปลว่าเจ้าชู้ค่ะพ่อ มองเขาในแง่ดีหน่อย เขาอยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็ก ก็ติดนิสัยการดูแลเอาใจใส่คนอื่นเป็นธรรมดา เราเองนั่นแหละยายดา ความหวานน้อยไปหรือเปล่า วาลิศเดินส่ายหัวเข้าห้องนอนไป ตั้งแต่วันงานเลี้ยงฉลองวันเกิดนภา ก้องฟ้าก็กลายมาเป็นแขกประจำของบ้านชลดา เขาสนิทสนมกับวาลิศมากจนทำให้บางครั้งชลดารู้สึกหมั่นไส้ จะมาทำไมที่นี่ทุกวัน ไม่มีงานมีการทำหรือไง เธอถามขึ้นขณะที่อาบน้ำเจ้าเต่าทองที่ซุกซนไม่ยอมอยู่นิ่งสะบัดตัวไปมาทำให้ฟองน้ำยาอาบน้ำสุนัขกระเด็นใส่จนทำให้เปียกปอน มีครับ แต่วันนี้วันหยุดนะ ลืมไปหรือไง ก้องฟ้ายืนยิ้มชอบใจที่เห็นเธอวุ่นวายกับการจับเจ้าเต่าทองอาบน้ำ ช่วยไปไกลๆหน่อยได้ไหม เต่าทองตื่นคนแปลกหน้า ผมเนี่ยนะแปลกหน้าสำหรับเต่าทอง คุณเข้าใจผิดแล้วครับ เขาเดินเข้าไปหาเจ้าเต่าทอง สุนัขพันธุ์โกลเด้นสีน้ำตาลอ่อน ตาสีอำพันที่กระดิกหางหูลีบไปข้างหลังอย่างดีใจ แล้วอาบน้ำให้ ซึ่งทำให้ชลดาแปลกใจมากที่เต่าทองยอมให้อาบน้ำง่ายๆ ไม่ดื้อดึงเลย ช่วยหน่อยนะ ฉันจะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ครับผม เธอเหลียวหลังมองก้องฟ้าแล้วอมยิ้ม นั่นแน่ ยิ้มอะไรฮื้อลูกสาวคนสวยของพ่อ วาลิศแซวลูกสาว เปล่าสักหน่อย เปล่าอะไรก็เห็นอยู่ พ่อคะดาพูดแล้วไงว่าดาอยากอยู่แบบนี้ไม่อยากมีแฟนไม่อยากแต่งงาน ตามใจรีบๆล่ะเดี๋ยวลงมากินข้าววันนี้ฝีมือก้องฟ้าทำ รักกันจังเลยนะคะไม่ขอมาเลี้ยงเป็นลูกเลยล่ะ ก็พ่อกำลังทำอยู่นี่ไง วาลิศเดินหัวเราะล่าเข้าครัวไปทำให้ชลดาเดินหน้ามุ่ยขึ้นไปชั้นบน เมื่อเห็นว่าชลดาเดินขึ้นไปชั้นบนแล้ววาลิศรีบกดโทรศัพท์หานภาทันที นี่นภาผมว่าเราได้รับข่าวดีเร็วๆนี้แน่ ยายดาเริ่มมีความสนใจก้องฟ้าขึ้นบ้างแล้วนะ จริงเหรอ วาลิศฉันดีใจจริงๆก้องฟ้าโตมาได้ก็ได้รับความเอ็นดูความเมตตาจากวาลิศ ยิ่งตอนที่ฉันเพิ่งหย่าใหม่ๆไม่มีอะไรติดตัวออกมาเลยยังดีที่ได้วาลิศช่วยไว้ไม่ว่าจะเรื่องค่าเรียนของก้องฟ้าเรื่องหางานหาที่อยู่ให้ พูดเรื่องเก่าอีกแล้วเราเป็นเพื่อนกันเรื่องแค่นี้ทำไมจะช่วยเหลือกันไม่ได้ ก้องฟ้าก็เหมือนลูกเหมือนหลานของฉัน แล้วที่ฉันอยากให้ชลดาแต่งงานกับก้องฟ้าเพราะฉันเห็นว่าเขาเป็นคนดีจริงๆจากตัวของเขาเอง เออนานแล้วนะเธอไม่ได้มากินข้าวที่นี่เลยวันหน้ามากับก้องฟ้าด้วยสิ หลังอาหารเย็นชลดาพาเต่าทองออกไปเดินเล่น ผมขอตามไปด้วยนะครับ จะมาขออนุญาตอะไรตอนนี้เห็นเวลาอื่นก็ตามตัวติดตลอดนี่ถ้าตามไปทำงานด้วย ได้คงไปแล้วใช่ไหม ได้ไหมครับผมไปทำงานด้วยได้ไหมครับ นี่คุณแกล้งกันหรือไง หยอกเล่นครับ ถามจริงเถอะคุณสนใจอะไรในตัวฉัน น่ารักดี ชลดาหันไปมองหน้าก้องฟ้าก่อนจะพูดว่า บุคลิกแบบคุณฉันนึกว่าจะชอบผู้หญิงสไตล์สวยโฉบเฉี่ยวซะอีก ผู้หญิงแกร่งห้าวผมว่าน่าสนใจดีออกเผื่อเวลาที่ผมอ่อนแอจะได้ยืมไหล่ไว้ซบหรือไม่ก็จัดการกับคนที่มารังแกผม เพ้อเจ้อกลับบ้านไปได้แล้วป่านนี้ป้านภาคงเป็นห่วงอยู่ เห็นไหมคุณทำเป็นพาเจ้าเต่าทองออกมาเดินเล่นความจริงเดินออกมาส่งผมขึ้นรถใช่ไหม เบื่อจะคุยด้วยแล้วพรุ่งนี้เจอกัน ก้องฟ้าอดที่จะยิ้มไม่ได้เพราะอย่างน้อยตอนนี้ในใจของชลดาก็ยอมรับการที่เขาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเธอบ้างแล้ว พ่อคะ ก้องฟ้าทำงานอะไร หรือคะ อะไรกันดา รู้จักกันมาเป็นเดือนเดือนแล้ว ไม่เคยถามหรือคุยกันเลยหรือไง ไม่ได้ถามค่ะ ก็ตอนนั้นไม่อยากรู้ เวลาคุยกันส่วนมากเขาก็จะเป็นฝ่ายอยากรู้เรื่องของดามากกว่า ชวนคุยเรื่องสบายๆเรื่อยเปื่อย อยากรู้ก็ถามเอง พ่อไม่บอก แต่ว่าว่าที่ลูกเขยของพ่อใช้ได้เลยนะ ใครบอกว่าดาจะแต่งคะ หลายวันต่อมาชลดาติดงานด่วนที่คลินิก เลยกลับบ้านค่ำ ก้องฟ้าอาสาพาเต่าทองไปเดินเล่นหลังอาหาร เพราะเห็นว่าวาลิศบ่นเวียนหัว แต่ระหว่างที่พาเจ้าเต่าทองเดินอยู่แถวหมู่บ้าน มีเด็กวัยรุ่นจากที่อื่นกลุ่มหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์เสียงดังผ่านมา และทำให้ยายคนหนึ่งที่เดินอยู่ข้างหน้าของเขารีบหลบลงข้างทางจึงล้มลง เต่าทองก็ตกใจกับเสียงที่ดังสนั่นทั่วถนนเล็กๆ จึงวิ่งพรวดพราดเตลิดไปอีกทาง ก้องฟ้าตัดสินใจวิ่งเข้าไปพยุงยายที่ล้มลงลุกขึ้น เพราะคิดว่ายังไงก็ตามเต่าทองไม่ทัน และช่วยคนให้ลุกขึ้นใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที หลังจากที่ช่วยเหลือยายที่ล้มลงแล้ว เขาก็รีบวิ่งตามหาเจ้าเต่าทอง แต่ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ผ่านไปหลายชั่วโมง เขากลับมาที่บ้านของชลดา เห็นเธอยืนรออยู่ที่หน้าบ้านด้วยความเป็นห่วง ทำให้เขารู้สึกผิดมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก ถ้าคุณไม่เข้ามาวุ่นวายก็คงไม่เป็นแบบนี้ อยากจะทำคะแนนให้พ่อรัก แต่ก็ไม่สามารถดูแลรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองรับอาสาทำ ผมขอโทษครับ คำขอโทษจะช่วยให้เต่าทองกลับมาไหม จะไปไหนก็ไปและไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก วาลิศได้ยินเสียงลูกสาวต่อว่าก้องฟ้า ก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาห้าม แต่เขาเวียนหัวมาก ลุกไปห้ามไม่ทัน พ่อเป็นไงบ้างคะ แล้วนี่จะไปไหน พูดจาดีๆกับก้องฟ้า ได้ไหมดา ไปไล่เขาแบบนั้นได้ยังไง เลิกเข้าข้างเขาสักทีเถอะพ่อ เราเข้าบ้านกันเถอะค่ะ แล้วพ่อแน่ใจนะว่าไหว เราไปโรงพยาบาลกันไหม ไม่เป็นไร พ่อนอนพักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย ชลดาพาวาลิศเข้าไปนอนพัก แล้วออกไปเดินตามหาจนถึงเที่ยงคืนก็ยังไม่เห็นวี่แววของเต่าทอง เธอกลับบ้านร้องไห้อยู่นานก่อนที่จะเตรียมประกาศหาในวันรุ่งขึ้น ก้องฟ้าเองก็ไม่ได้กลับบ้านเลย เขาตามหาเจ้าเต่าทองจนถึงเช้า ทำให้นภาเป็นห่วงมาก จนโทรหาวาลิศวานให้บอกกับก้องฟ้าว่ากลับมาพักผ่อนบ้าง วันถัดไปมีเสียงมากดกริ่งที่หน้าบ้าน เต่าทอง ชลดาโผล่เข้าไปกอดสุนัขตัวโปรดของเธอ ยายเห็นตามหาอยู่ เข้าไปอยู่ที่บ้านของยายเอง ขอบคุณมากนะคะ พอดีวันก่อนยายล้ม เลยอยู่แต่ในบ้าน ลูกยายก็ไปทำงานต่างจังหวัด จึงไม่เห็นประกาศตามหา ไม่เป็นไรเลยค่ะ หนูต้องขอบคุณคุณยายมากกว่าที่ช่วยดูแลให้ ยายฝากขอบใจแฟนของหนูด้วยนะที่ช่วยยายวันก่อน แฟนหรือคะ ชลดาทำหน้างง ใช่ ก็พ่อหนุ่มที่ช่วยยายไว้วันก่อนเขาเดินจูงสุนัขตัวนี้อยู่ข้างหลังยาย มอเตอร์ไซค์วิ่งกันมา ยายก็รีบหลบล้มลง เขาก็เข้ามาช่วยยายเอาไว้ ตอนเขาเดินตามหาสุนัข ยายก็จะออกไปหาหมอ เขาก็พายายไปส่งที่คลินิกหน้าหมู่บ้านอีก อย่างนั้นหรือคะยาย แฟนหนูเขาเป็นคนดีมีน้ำใจมากนะ นี่ถ้ายังโสด ยายจะทาบทามให้มาเป็นแฟนของหลานสาวยายแล้ว ยายไปก่อนนะ เดี๋ยวลูกเป็นห่วง หายออกมานาน ขอบคุณคุณยายมากๆอีกครั้งนะคะ ชลดารู้สึกผิดที่พูดกับเขาแรงมากวันก่อน เธอคิดว่าอยากจะโทรศัพท์ไปขอโทษเขาสักหน่อย แต่พอเดินเข้าบ้านมาก็พบว่าพ่อของเธอล้มลงอยู่ที่พื้น เธอจึงรีบพาส่งโรงพยาบาล ก้องฟ้ารู้เรื่องจากแม่ของเขาจึงรีบตามไปที่โรงพยาบาลทันที ไม่เป็นอะไรมาก ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ ก้องฟ้าเดินเข้าไปหาชลดาที่นั่งรออยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉิน แต่นี่เข้าไปนานแล้วนะคะ ยังไม่เห็นมีใครออกมาบอกอะไรเลย นั่นไง ออกกันมาแล้ว คนไข้ต้องนอนที่โรงพยาบาลรอดูอาการต่อนะคะ เดี๋ยวผลออกมาแล้วคุณหมอจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีค่ะ พยาบาลเข็นเตียงคนไข้ไปที่ห้องพักคนไข้ ใจเย็นๆนะครับ ก้องฟ้ากุมมือของชลดาเอาไว้ ขณะนั่งข้างกันที่โซฟาในห้องพัก ขอบคุณมากนะคะ เรื่องเจ้าเต่าทอง แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ฉันใจร้อนไม่ยอมฟังคุณอธิบาย เรื่องที่เกิดขึ้นให้ดีก่อน ผมเข้าใจครับ ไม่ต้องคิดมาก ชลดามองดูพ่อของเธอที่นอนหลับอยู่บนเตียง สายน้ำเกลือห้อยระโยงระยาง ทำให้รู้สึกใจไม่ดีเกิดกลัวขึ้นมา แล้วประตูห้องก็เปิดขึ้น คุณหมอและพยาบาลที่เดินเข้ามา ทำให้ใจของชลดาระส่ำระสายเต้นไม่เป็นจังหวะ หน้าของเธอซีดเผือก ก้องฟ้าจับมือที่เย็นเฉียบของเธอเอาไว้ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ นอนพักที่นี่สักคืน พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้ว ถ้าญาติต้องการพากลับบ้านนะครับ เขาป่วยเป็นอะไรหรือครับ ก้องฟ้าเอ่ยถามแทนชลดา ภาวะเลือดในน้ำตาลต่ำครับ สาเหตุส่วนใหญ่มาจากการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา หรืออาจมีความเครียดปะปนด้วยครับ ชลดาถอนหายใจเฮือกใหญ่เมื่อหมอและพยาบาลเดินออกจากห้องไป เธอหันไปซบที่อกของก้องฟ้า นาทีนี้เขาคือคนที่เป็นที่พึ่งทางใจ และช่วยเหลือเรื่องต่างๆในช่วงเวลาที่เธอสับสนจนทำอะไรไม่ถูก ไม่เป็นอะไรแล้ว ไปนั่งพักเถอะ เดี๋ยวผมจะพากลับไปเอาเสื้อผ้าที่บ้าน เราไปกันตอนนี้เลยนะคะ จะได้รีบกลับมาเฝ้าพ่อ ได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมดูแลเจ้าเต่าทองให้ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร ขณะที่ขับรถกลับไปที่บ้าน ชลดาได้รู้เรื่องที่เขาเคยถูกพรากสุนัขที่เขารักมากและเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาไป เพียงเพราะว่าพ่อของเขาคิดว่าการที่เขาไม่สนใจเรียนเพราะมีสัตว์เลี้ยง แล้วคุณรู้ไหมว่าพ่อของคุณเอาโพล้เพล้ไปไว้ที่ไหน เอาไปให้ใคร ผมไม่รู้ แม่พยายามถามพ่อ พ่อก็ไม่ยอมบอก ฉันเชื่อว่าโพล้เพล้ได้ไปอยู่กับคนที่มีจิตใจที่ดี ผมก็หวังแบบนั้นเหมือนกันครับ หลังจากที่วาลิศออกจากโรงพยาบาล ก้องฟ้ามาดูแลทุกวัน หลังเลิกงานและวันหยุดเขาพาแม่ของเขามาด้วย พ่อหาฤกษ์แต่งเลยนะดา ตามใจเถอะ อยากจะทำอะไรก็ทำ แล้วถามเขาหรือยังว่าเขาทำงานอะไร ชลดาหันมามองพ่อของเธอ เขาเป็นนักบำบัดสัตว์ค่ะ แสดงว่าอยากรู้เรื่องของเขามากขึ้นแล้ว แปลว่าชอบเขาแล้วใช่ไหม วาลิศแซวลูกสาวที่ปากกับใจไม่ตรงกันต่อ ก็แค่คิดว่ายังไงก็ต้องแต่งงานกันอยู่แล้ว รู้เรื่องของเขาบ้างก็ได้ แล้วที่ดายอมแต่งเพราะดาไม่อยากเห็นพ่อต้องเครียดจนไม่ยอมกินข้าวนะคะ ดาเอ้ย พ่อต้องเลือกคนที่สามารถปกป้องดูแลและรักลูกสาวของพ่อเหมือนที่พ่อรักลูกให้กับลูกสิ พ่อรู้ว่าสมัยนี้ไม่มีใครเขาจับคลุมถุงชนกันแล้ว ความจริงก็ไม่ได้คิดที่จะทำแบบนั้นจริงๆ แค่อยากแนะนำให้รู้จักกันไว้ ถ้าลูกไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขา พ่อก็ไม่บังคับ พ่อคิดจะต้อนให้ดาจนมุมทำไมคะ ไม่คุยด้วยแล้ว พรุ่งนี้ดามีผ่าตัดแมวแต่เช้าวาลิศอมยิ้มชอบใจและคิดต่อว่าเขาต้องคุยกับนภาว่าถ้าพวกลูกๆแต่งงานกันแล้ว พวกเขาจะไปอยู่ที่ไหน ไม่ต้องมารับมาส่งทุกวันก็ได้ รถติดเหนื่อยแย่เลยขับรถนานๆ ชลดาพูดขึ้นเมื่อเปิดประตูลงจากรถ ผมเต็มใจครับ เขาเดินตามเธอเข้าประตูรั้วบ้านไป ไม่ต้องทำคะแนนแล้วก็ได้ไหม คุณดายังไม่เชื่อใจผมอีกหรือครับ ไม่รู้สิ ฉันมีเรื่องสำคัญต้องพูดกับคุณ เธอเดินนำเขาไปที่นั่งที่ศาลานั่งเล่นในสวนหย่อมเล็กๆที่หน้าบ้าน มีเรื่องอะไรครับ ถ้าเราแต่งงานกันแล้วจะอยู่ที่ไหน ฉันไม่อยากทิ้งพ่อไว้คนเดียว ผมก็คิดเรื่องนั้นเหมือนกันครับ ผมมีที่อยู่ที่ปทุม เราย้ายไปอยู่ที่นั่นกันดีไหมครับ แล้วปลูกบ้านไว้ให้พวกท่านอยู่ใกล้ๆ หรือจะอยู่หลังเดียวกันเลยก็ได้ แล้วงานของคุณและคลินิกของฉันจะทำยังไง ผมอยากทำงานร่วมกับคุณ เรามาร่วมงานกันนะครับ ฉันไม่มีปัญหาอะไร แต่เราต้องไปถามพ่อของฉันกับป้านภาก่อน ยอมแต่งกับผมแล้วหรือครับ ไม่ยอมค่ะ ปากแข็งเหมือนเดิม ทำไมคุณถึงชอบฉันคะ ห้ามบอกว่าน่ารักนะ เพราะคุณจิตใจดี รักสัตว์เหมือนกับผม รักครอบครัว แล้วก็ ก้องฟ้าหยุดพูดไป แล้วก็อะไรคะ พูดต่อสิ จำไม่ได้จริงๆหรือไงครับ จำไม่ได้ เล่ามาสิ เร็วๆ ตอนผม7 ขวบ แม่กับพ่อผมเลิกกัน แม่พามาหาลุงวานิชที่นี่ด้วย คุณนั่งเล่นอยู่แล้วเห็นผมนั่งร้องไห้ เลยมาชวนไปเล่นด้วยกัน แล้วไงต่อคะ ผมเล่าให้คุณฟังว่าพ่อเอาสุนัขของผมไป แม่คิดว่าพ่อทำเกินไปจึงทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่โต แล้วแม่ก็จับได้ว่าพ่อมีคนอื่น แม่เลยขอหย่ากับพ่อ ผมเสียใจมาก แล้วคุณก็ปลอบใจผมว่า ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจ พ่อกับแม่ฉันก็เลิกกันเหมือนกัน เราต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะดูแลปกป้องคนที่เรารักได้ ฉันจำไม่ได้จริงๆค่ะ ก็คุณเพิ่ง5 ขวบเองครับ ไม่แปลกหรอกที่จำไม่ได้ แต่คุณมั่นคงต่อสิ่งที่คุณพูดมากนะครับ ฉันพูดอะไรอีกเหรอคะ คุณบอกว่าโตขึ้นคุณจะเป็นสัตวแพทย์ คุณชวนผมเป็นด้วย แต่ผมบอกว่าผมกลัวเลือด กลัวการเห็นความเจ็บปวดจากบาดแผล คุณเลยบอกว่าถ้างั้นให้ผมเป็นคนดูแลสุขภาพจิตใจของสัตว์แทน เพราะคนเรายังมีหมอรักษาทางกายกับหมอรักษาทางใจ แล้วคุณชวนผมมาทำงานด้วยกันครับ ฉันพูดแบบนั้นจริงๆเหรอคะ แก่ดะน่าดู ผมว่าคุณควรรักษาสัญญานะครับ ฉันไม่ได้บอกว่าจะแต่งงานนี่ตอนนู้น ฉันบอกแค่ว่าแล้วพวกเรามาทำงานด้วยกัน คุณรับปากพ่อของคุณแล้ว ก้องฟ้ายิ้มชอบใจ คนเจ้าเล่ห์ บอกผมสักคำสิครับว่าคุณก็รักผมเหมือนกัน ฉันรักพ่อรักเต่าทองมาก อยากอยู่ด้วยกันและดูแลพวกเขาไปนานแสนนาน และตอนนี้ฉันก็อยากอยู่กับคุณตลอดไปค่ะ ขอบคุณครับ แต่พูดตรงๆกับผมสักครั้งเถอะครับ ให้ผมชื่นใจ รัก ชลดารีบหันหน้าไปทางอื่น อะไรนะ ผมฟังไม่ค่อยได้ยินเลยครับ รัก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  พอใจหรือยัง ก้องฟ้าโอบกอดชลดาไว้แน่น จบบริบูรณ์